สวัสดีค่ะทุกๆคนขณะนี้เราอยู่ที่ Herrenberg ค่ะ อยู่ในงานมินิคอนเสิร์ต Openair ค่ะ บรรยากาศในงานสนุกครื้นเครงค่ะ สั่งอาหารมากินแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยสนุกดีค่ะ ช่วงหน้าร้อนหลายๆเมืองก็จะมีจัดงานแบบนี้เยอะเลยค่ะ ชมบรรยากาศภายในงานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ